สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมารวบรวมจุดกระโดดในเกม GTA นะฮะใครชอบจุดไหนนะก็เม้นบอกใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณทุกคนให้เลยนะฮะแล้วก็ใครเข้ามาแล้วนี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันนะว่าจะมีจุดไหนกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาค 3 แล้วกันนะฮะภาค 3 นะจุดกระโดดของรถนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่เนี่ยตรงนี้มันจะอยู่ที่เมืองที่ 3 นะมันจะมีเหมือนทางให้เราเข้ามานะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีจุดกระโดดนั่นเองนะตรงนี้บอกได้เลยว่าโคตรมันเองนะเดี๋ยวเราลองมากระโดดกันนะเดี๋ยวผมจะถอยรถให้ไกลๆนิดนึงแล้วกันนะฮะนี่โอ้โหภาค 3 <laughs> ตรงนี้บอกได้เลยว่ามาบ่อยมากๆเลยนะแบบว่าขับรถเล่นนะฮะอ่ะโอเคพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นฟึบโอ้โห แม่ แบบว่าไม่ต้องหายใจนะผมบอกเลยเอาเดี๋ยวทำไมมันไม่หมุน <laughs> ฟึบเขาให้ เฮ้ยรอดมารอดโอ้โหได้ตังค์ด้วยนะฮะ198 เหรียญเองนะแต่ว่ารถพลิกคว่ำไปแล้วเองนะฮะโอ้โหเดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่กับเกม GTA Vice City นะฮะจุดกระโดดที่ผมจะแนะนำนะก็คือตรงนี้แหละนะฮะมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับสน.ตำรวจนะแต่ที่จริงแล้วไอ้จุดกระโดดแบบนี้นะฮะมันมีอยู่ทั่วแมปเลยนะมีอยู่หลายที่เหมือนกันนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะขอเลือกจุดตรงนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราลองมากระโดดกันเลยแล้วกันนะว่าจะมันแค่ไหนนะสำหรับจุดนี้นะฮะมาโอ้โหนี่มันรถแรงมากฟึบไปแล้วโอ้โห ภาพสวยมากเลยนะฮะ นี่มาดูที่ว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยฟึบ62 เหรียญนะฮะโอ้โหได้ไม่เยอะนะเนี่ย แต่ที่จริงแล้วนะผมชอบจุดกระโดดตรงนี้มากกว่านะฮะตรงนี้เราต้องขับมาแรงๆเลยนะฮะ <laughs> มาดูนะตรงนี้แหละผมขับบ่อยที่สุดเลยนะฮะแต่ว่ามันจะขึ้นยากนิดนึงนะฮะตรงนี้เลยฟึบ โอ้โหมาแล้วนี่ตรงนี้แหละที่ผมชอบมานะแต่ที่จริงแล้วเราควรเอามอเตอร์ไซค์มานะตรงนี้โอ้โหดูดิโคตรมันนะ <laughs> จอดได้เฉยเลยในแผนที่มันก็จะอยู่ประมาณสักตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยนะฮะนี่เลยนะนี่ใกล้ๆกับจุด save แรกของเรานั่นแหละนะฮะสำหรับภาค GTA San Andreas นะก็จะเป็นสะพานนี้เลยนะก็จะเป็นจุดกระโดดที่มันๆเลยนะเราสามารถกระโดดมาได้2ฝั่งเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น Easter egg ด้วยนะฮะนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยฟึบจะอยู่ ตรงกลางด้านขวาเองนะอยู่ทิศตะวันออกนะฮะนี่เลยเดี๋ยวเราหารถมาขับเล่นดูแล้วกันนะฮะตอนนี้ผมหารถได้แล้วนะก็จะเป็นรถวิบากนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าจะมันแค่ไหนนะฮะฟึบ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลองกระโดดดูนะฮะ นี่โอ้โหดูดิโคตรเทพ CJ นี่ <laughs> รอดป่ะอุ้ยรอดเฉยเลยนะฮะนี่ก็เท่ดีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราลองขับกลับไปแล้วกันนะทีนี้ นี่ ต้องมอเตอร์ไซค์นะจะได้เท่ฟึบ ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่ตรงเพื่อนเอ้ยแต่ก็ได้อยู่เอ้าตรงอยู่นี่หว่าเอ้ยได้ตังค์500ด้วยนะฮะตอนนี้ผมเจอจุดกระโดดของภาค4แล้วนะฮะมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ตรงกลางของแผนที่เลยนะเดี๋ยวเรามาลองกระโดดกันดูนะฮะว่าจะมันแค่ไหนสำหรับจุดกระโดดตรงนี้นะแต่ว่ารถของภาค4นี่มันเยอะซะเหลือเกินโอเคตอนนี้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะจุดกระโดดตรงนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟึบไปแล้ว มาดูที่ว่าเราจะได้ตังค์หรือเปล่าเนี่ยมาแล้วฟึบ อุ้ย เอ้า เฮ้ยทำไมจุดหมายของเรานี่มันมีต้นไม้บังอยู่เนี่ยอุ้ย ผมคิดว่ารอบเดียวมันไม่มันนะเดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะตรงนี้เลยฟึบตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ล่าเราอยู่นะฮะ <laughs> ไปเลยฟึบ โอ้โหคันนี้แรงมากเลยว่ะ Liberty City ด้วยป้ายทะเบียนนะฮะ มาดูดิว่าเราจะโดนหรือเปล่าอุ้ยไม่โดนนะฮะ นี่ ลงจอดอย่างนิ่มนวลนะฮะแต่ว่าโดน NPC ด่านิดนึงนะเฮ้ยเจ๊ด่าผมทำไมครับเนี่ย และตอนนี้ผมก็เจอจุดกระโดดของภาคที่5แล้วนะแต่ที่จริงแน่นอนว่ามันมีหลายที่มากแต่ว่าผมชอบตรงนี้มากๆเลยนะจุดสถานที่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะใกล้ๆกับตึกที่สูงที่สุดนั่นแหละนะฮะหรือว่าตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จด้วยนะมา เดี๋ยวเราลองมากระโดดกันดูเลยแล้วกันนะว่าจะมันมากแค่ไหนนะฮะนี่เขาบอกว่ากำลังสร้างอยู่นะแต่ว่าเรามากระโดดแล้ว นี่โอ้โหโคตรเท่นะฮะมาดูซิว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยแต่ดูเหมือนว่าผมจะกระโดดเฉียงๆนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรมาดูหน่อยสิ อ๋อมันจะว้ามาตรงนี้เลยนั่นเองฮะ ได้เท่าไหร่ ไม่ได้เงินว่ะแต่ว่าเขาบอกว่ากระโดดเฟลนะฮะเฮ้ยสังงั้นเชียว อ่ะเมื่อกี้กระโดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะนี่ขอให้มันตรงกลางนะฮะมาดูซิว่าเราจะกระโดดแบบซันเซ็ตหรือเปล่านะฮะนี่เลย เฮ้ยรอบนี้โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะรถเนี่ยแต่เสียดายรถเนาะมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย <laughs> โอ้โหโคตรไกลเลยดูดิกระโดดเลยเสาไฟฟ้าด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย มันไม่ลงทางด่วนเลยเพื่อนมัน ลงข้างล่างเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ได้อยู่นะอ่ะคลิปยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกันดูอีกสักที่หนึ่งนะตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะโอ้โห NPC รถมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โห โคตรเท่ มีหลายที่นะสำหรับ GTA 5 นะ เลือกไม่ถูกนะฮะ ฟืบเข้าให้ แต่เดี๋ยวเพื่อน นายไม่ลงทางด่วนนะนั่น ไปไหนแล้วนั่น <laughs> เดี๋ยว ไปไหน หายไปไหนวะ กำลัง slow motion อยู่นะตอนนี้นะ แต่เราไม่มองไม่เห็นเลยนะ โอ้โห หงายท้องเลยทีเดียวเชียวนะ แต่ว่าภาคนี้มันโคตรเทพนะ รถมันสามารถตีลังกาได้ตลอดเวลานะฮะ นี่ขนาดมันลงน้ำมันยังขับได้นะเนี่ย มันจะเทพไปไหนเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ ส่วนใครชอบของภาคไหนนะ ก็เม้นบอกใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนที่เข้ามาเม้นนะฮะ ก็ฝากทุกคนนะ กดไลค์ กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม